สวัสดีครับช่อง A and T Diary ครับผมลุงอูและเจตา วันนี้มาอยู่นอกสถานที่แดดแรงเดินเหนื่อยเลย วันนี้เป็นวันไหว้ครูครับ วันที่สี่กันยาของครูมวยไชยาบ้านครูแปรงครับผม เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศภายในงานกัน ตอนนี้ขอเดินจำๆก่อนร้อนมากเลย
แถวแถวที่แถวครูก่อนนะครับ เดี๋ยว ครับลำถวายมือจะรับรับพระจากจากพ่อมาก่อนนะครับ
โอ้ได้เลย มีอีกไหมเอ่ยครับ
สวัสดีครับขอมีสุขภาพแข็งแรงนะครับ
ตาดีๆนะครับ
เรียกว่า
ไวมากจนมองไม่เห็น
สมัยก่อนเขาเรียกอะไรฮะตีตีดาบหรือตีมวยเนี่ยเขาเรียกตีมวย
ตีมวย
ถ้าดาบนี่คืออะไร
ตีดาบ
ตีดาบนะฮะ
สับดาบกันนะครับใช้ชั้นเชิงอันนี้ก็ใช้ชั้นเชิงนะครับ
เรียกว่า สถานที่จำกัดนะก็ ก็ต้อง
ใช่
หลบหลีกนะฟันกันในพื้นที่จำกัดนะโอ้โหดูจังหวะ
มีการพลิกกันนะครับอ่า
มีไหวมีเพชรในระยะ ใกล้มากนะฮะพี่บิ๊ก
ใช่
พี่บิ๊กนี่ถือว่าระยะเข้าถึงตัวเลยนะครับ
เข้าถึงตัวได้
ครับมันมันมันไม่ห่างนะพี่บิ๊กนะ
เพราะว่าด้วยประสบการณ์นะครับของพี่ทั้งสองก็คือประสบการณ์สูงนะครับคือจะใช้ความไวเยอะมากนะครับต้องต้องสายตาต้องดี
ครับมีแย่มีแย่มีหลบ
การหลอกมีแย่
เอา ดูดีๆนะ
ครับ ถ้าเสียงดังโป๊กนี่คือใช่นะครับ
กระทบไม้
ตอนยกไม้ยกไม้
นะกระทบไม้ นะ ด้วยสถานที่ก็หนีไปไหนไม่ได้นะต้องวนอยู่ตรงนี้นะฮะ
ในพื้นที่จำกัดนะครับเราต้องใช้ความสามารถเฉพาะตัวนิดนึง
ครับ ใครใครใครที่ฝึกสองมือเนี่ยก็จะสองมือเนี่ยก็จะจะ จะรู้จะทราบนะว่า
โอ้โหเลือดอาบแล้ว
ปาดปาดคอไปแล้วนะโอ้อย่างรวดเร็ว
อ่าครับนะครับขึ้นชีวิตขึ้นมาใหม่ครับอีกรอบ
ครับ ใครที่ฝึกดาบมาก็พอจะ พอจะทราบนะครับว่าในในระยะนี้เนี่ยอันตรายทีเดียวนะฮะ
จะใกล้กันนะครับเราก็จะ
ใกล้กันนะ
เขาเรียกชิงคมกันนะครับ
มีคมนะไอเราหลบตรงนี้ยังเสียวนะกลัวแกหลุดมา
เราเราก็ เราก็ไม่ไม่ควรพูดมากนะครับ
เรียกว่าสนามนี้ไม่มีใครถอยเลยไม่มีใครถอยเลยนะครับ
น่าจะสู้ได้อย่างนี้จะสู้ได้
สนามนี้ไม่มีใครถอยเลยไม่มีใครถอยเลยนะครับ
น่าจะสู้ได้อย่างนี้จะสู้ได้นะครับอันนี้โอ้สุดยอด
โอเคครับขอบคุณครับ
สุดยอดมาก คุณตาคุณตา
ครับผม
ครับ
นี่ยกแรกยกแรกจบไป
ยกที่หนึ่งใช่ไหมครับ
นะครับ นี่นะครับไม่ว่าจะเป็น
กดดาบล่อกันนะครับ
สนามไหนเนี่ยนะครับ
ปะปะลองก่อนปะลองภูมิก่อนนะใหญ่เป็นยังไง
สองท่านโอ้โห
ใหญ่เป็นยังไง
สองท่านโอ้ยเฉียดนะเกือบโดนขาเกือบเก็บโดนขา
พี่โอมใหญ่ๆนี้ ขาก็หลบไวนะครับหลบไว
เอ๊ะวันนี้ผมผมเห็นคนคนภาคนะแอดมินทีไปไหนนะ ไม่ได้ยินเสียงแล้ววันนี้
ครับผม ตอนนี้นะกำลังแลกอาวุธกันอย่างมันครับผม
อันนี้ครับนอนสู้นอนสู้
อ่าได้
มาแล้วนะครับ
นอนสู้ครับนอนสู้
แอดมินที
นอกจากวัดระยะแล้วต้องระวังด้วยเรื่องของการเคลื่อนที่นะครับ
สามารถนั่งสู้นอนสู้ได้นะครับ โอ้โหอันนี้อันนี้ท่าไทย
การดูชัยภูมินะ
ขยดขยด
ตรงไหนร้อน
ขยดหลบนะครับขยดหลบดาบ
หนีนะฮะ บีบเอาคู่ต่อสู้อยู่ใน
ขยดหลบดาบนะครับ
พี่บิ๊กบิ๊กเอาไม้นี่เดี๋ยวผมเอานี้จะได้ได้ อ๋ออัดอยู่ใช่ไหม โอ้โหนี่ครับ
นี่จอดล่อกันย่อต่ำสู้กันนะครับ
ยอดต่ำนี้โอ้โหเมื่อยอยู่นะเมื่อยเมื่อย
กัน มีการลดล่อกันนะครับ
ครับ
ลดล่อกันนี่ลดล่อกันนะ
โอ้โห
เอาละครับ
คนเชียร์นี้
หลังเสร็จรอบนี้ก็คง
อันนี้คืออะไรฮะ
นี่เป็นท่าขยดขยดหลบขยดขยด
อ๋อเต้นขุมนะเต้นขุมพยายามชิงล่ม
เป็นการหลอกคู่ต่อสู้นะครับ
อ๋อฮะเป็นการชิงพื้นที่ล่มนะฮะเพราะตรงนั้นนี่ร้อนมากไว้เสก
ตอนนี้
โอ้โหมีท่านอนด้วย
เรียบ ใครไม่รู้ใคร
มีชิงอาวุธนะฮะไม่โดนนะนี่ไม่โดนนะ
เรียบร้อยเรียบร้อยไม่โดน ไม่โดนนะครับ
ยังจับกันได้อยู่นะครับตอนนี้อาวุธยังไม่ได้
ไม่โดนนะมีชิงอาวุธกันอยู่
ไม่โดนนะครับ
ไม่ยอมนะไม่ยอมนะ
ยอมนะไม่ยอม
โอ้โห
สู้ด้วยหมัดต่อนะสู้ด้วยหมัดต่อโอ้
ชื่อได้วันต่อครับโอ้
อ่านอกจากดาบเราก็ต้องมีมวยนะครับ
นี่
หวดขวาไปทีนึง
นี่นะครับ จบไปแล้ว
นะพร้อมอ่าครับ
ภาคสลับกันเลยนะครับ แล้วก็ที่ กระทบนะครับ
เราฝึกฝนมวยแล้วนะครับผมพื้นฐานแล้วจะนำมาประกอบกันนะครับเดินออกอาวุธได้ป้องกันตัวได้นะครับผมใช้ศอกใช้หมัดใช้เท้านะครับ ต้องแยกระหว่างมือบนและล่างนะครับ
อ๋อ ที่ราชขอดนตรี
เจอกันก็ต้องใช้วิชาเอาตัวรอดกันเองนะครับ
โอ้โหมาแล้ว
มีดจริงนะครับผม
ครับอยู่อยู่ร่มๆนะฮะ
มีดจริงนะฮะ
พี่พี่แชมป์ชิงพื้นที่ร่มก่อนเลยนะฮะ ครับ
ระมัดระวังตัวกันเอาเองนะครับผม
ครับ อืม
ทั้งคู่นี้ผ่านหลักสูตรมีดสั้นมาแล้วนะครับ
อันนี้อันนี้มีดแหลมนะฮะ
มีดจริงนะฮะ
มีดจริงแหลมเลยผมผมเสียวแทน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 
แต่ว่าเราก็ save กันได้นะครับผมไม่แทงมีดด้ามนะฮะ
โอ้โหโอ้โหโอ้โหนี่ระยะประชิดมากนะ
เนี่ยระยะสั้นๆแบบนี้มือต้องไวนะครับ
ครับ ต้องฝึกฝนสายตานะครับ
หน้ากากก่อนนะครับ พร้อมกันทั้งหมดเลย
อันนี้คือเหนื่อยที่หยุดนี่ไม่ใช่อะไรนี่เหนื่อย ที่หยุดนี่คือเหนื่อยฮะ
แรงโอ้โหนี่ครับเอ้ย
โอ้ ยโอ้
โอ้
ย
โดนกันไปคนละแถวทางนะครับ
มีมีเรื่องค่าจบ ฮะป่าสาวขอบคุณครับขอบคุณนะที่ทั้งสองท่านนะครับ
โอเคครับ ชอบชอบชอบ
เลือกเลือกคู่ไม่พ้น เป็นแขกให้ครับ ผมท่านให้นานๆเจอกันทีนะไม่ได้ ไม่ค่อยได้แวบเข้ามานะด้วยด้วยภารกิจ
แต่สมัยก่อน สมัยก่อนคู่นี้เล่นกันด้วยบ่อยมากนะครับ
บ่อยมากบ่อยมากเขาเรียกคู่โชว์
กี่
คู่โชว์ฮะสนามไหนเวทีไหน
กี่ปีแล้วปี สองปีสองปี
สองปี เบิกเลิกเบิกชัยครับวันนี้นะครับเบิกเลิกเบิกชัยนะครับ
พี่ทีกับพี่บีนะครับ
ครับพี่ทีกับพี่บีนะฮะ ปกติก็จะเจอในเวที นิทรรศการใหญ่ๆนะสมัยก่อนเขาโชว์กันนะครับสองคู่นี้
ใช่ ทุกๆร้อยปีจะมาโคจรกันสักทีหนึ่งหรือเปล่าครับ เอาพิธีกรเงียบเลย
ดูดูที่ดูมวยฝึกมวยเราก็จะเห็นว่า นะครับทุกครั้งที่ชกที่เตะนะครับเราจะมีทั้งรับศอกมือเกี่ยวด้วยนะครับอันนี้ ครับ
อันนี้สังเกตดูได้นะครับรุ่นพี่เรายังเหลี่ยมใช้ได้อยู่เลยนะครับ
ครับผม ยังเหลี่ยมนะฮะแม้จะน้ำหนักเพิ่มมาแต่ไม่เป็นไรฮะเหลี่ยมเรายังคมอยู่นะครับ เรียกว่าเสือไม่ทิ้งลายฮะสองคู่นี้นะครับ
ใช่ครับผม มวยไชยาเป็นการฝึกที่ ไม่สามารถลืมได้เลยนะครับ
นี่นะครับ
นี่
ยังยังคิวยังแน่นอยู่
คิวยังแน่นอยู่ <laughs> โอ้ขอบคุณมากครับโอ้โห
คิวยังขอบคุณครับขอบคุณครับ โอ้นี่ไม่ได้ไม่ได้นัดแนะนะฮะแต่ว่ามันอยู่ในเส้นไปแล้วนะอยู่ในเส้นอยู่ในสายเลือดไปแล้วนะครับ
ครับเล็กๆเลยวันนี้วันวันนี้มาเลย มาครับมา ไหว้ครูน้อยนะครับทางทางครูมาเรียบร้อยแล้ว
อันนี้ สายเลือดใหม่นะสายเลือดใหม่
สายเลือดใหม่ครับ
อ่าเต็งวัดได้ครับมาแล้ว
ยอดครับ
เกี่ยงกันคมมากนะครับตอนนี้
ส่วนสูง
เตะแบบมวยไชยาชัดเจนนะครับ
ส่วนสูงไซส์ใกล้เคียงกันมากนะครับ
มาเลยครับ
มียอดตามด้วยนะครับ
นี่มาแล้ว ขายาวทั้งคู่เลยนะครับ
ยาวนะครับ
ขายาวทั้งคู่เลย
โอ้
โอ้
ย ไม่ล่ะ
ครับมือสวย
เลือดกูมันแรง
นี่
นี
นี่เหินเหิน่กลับนะครับเหินกลับเลยนะครับ
มีสับด้วย สายเลือดใหม่ต้องอย่างนี้ฮะ กำลังขาดีมากครับ
ไอ้หนุ่มน้อยต้องแบบนี้ครับต้องทำเข้าไป
เดียวนะครับออกเหินเดินอากาศมันเลย ครับ
อายุเยอะแล้วจะโดดไม่ได้
ก่อนโดดได้ครับแต่นี่พี่ๆก็เริ่มโดดไม่ไหวให้เขาโดดแทน
โอ้สวยครับ
การชูแข้งมาแล้ว
เน้นนะครับผมสำคัญมวยไชยาเรานะครับป้องกันตัวนะครับ
ลุ้นแล้วจบด้วยท่าไหนดี
ป้องกันตัวนะครับต่อยเขาเจ็บแต่เราเจ็บด้วยก็ไม่ดีนะครับ
แต่ก็ลองเชิญมาเลยนะครับ
โอ้โหดูฮะ จังหวะเหินหักนะครับ
คล่องแคล่วเลยนะครับ
ต้องการต่อยแล้วมั้ง ต้องการต่อยแล้วมั้ง
เลือดใหม่ไฟแรงทั้งคู่เลย
วัยรุ่นวัยรุ่นยังไม่เหนื่อย
เล่นเกมดึกนะครับผมมีมีสายข่าวบอกว่าเล่นเกมดึก เอาเอาสองนาทีก็ได้ บี เค เอฟ ซี อ่าเมื่อคืนพี่บัวขาวใช้มวยไชยาใน บี เค เอฟ ซี นะครับ เราสองนาทีพักหนึ่งยกนะครับไอ้พักหนึ่งนาทีนะฮะ อ่าสิบวิสุดท้ายสิบวิสุดท้าย
กำลังจะจบด้วยท่าไหนดีอ่าดูครับ
อ่า สำคัญนะป้องกันตัวก่อนโอ้ดูครับผมเตะ อ่าเอาเอาตามเลยครับ
โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับอ่านี่เป็นสาธิตมวยนะครับ
สุดยอดครับ
ไทยมวยท่าของวิชาดาบสายต่างๆนะครับรวมกันเรียกว่ากายวุธ กายวุธ
ก็ลำพร้อมตีด้วยใช่ไหมครับพี่บิ๊ก
ไทโกะครับ ใช่ครับ
ถ้าลำก็คือท่าตีด้วยนะครับ
ใช่ ครับ ของสมุนนะครับ ใช้เหลี่ยมทุกเหลี่ยมนะครับซ้ายมือขวา การไหนจะลามผสมนะครับจะลาม
อันนี้เขาเรียกว่าออกอาวุธเลยใช่ไหมครับพี่บิ๊กออกอาวุธนะครับ
เอา เอาด้วยดาบ
ครับมีลำด้วยแล้วก็ออกอาวุธนะครับ
ทั้งทั้งป้องกันและรุกเลยนะครับในตัวนะครับ
ครับน้องๆคนไหนที่ เรียนมวยแล้วก็อยากเรียนดาบต่อนะครับก็จะมี พื้นฐานที่หนักแน่นแบบนี้นะฮะ
ถ้าได้พื้นฐานมวยมาเนี่ยไปต่อมันจะง่ายนะครับ
ครับ
เราจะใช้ท่าทางมวยในการ
แล้วก็สวยด้วยนะครับพี่บิ๊ก
โอเคครับ
ครับขอบคุณครับเห็นอย่างนี้แล้วเหนื่อยนะพี่บิ๊ก
เอ็กครับ
ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นบ้านเราจริงๆบ้านครูแปรงนะครับ ก็เป็นปีแรกที่เราเปิดวันนี้ ปีนี้นะครับว่าเป็นนิมิตหมายนิมิตหมายที่ดีที่ไหว้ครูซึ่งตรงกับเดือนเกิดครูพอดี ก็คิดว่าทุกปีน่าจะเป็นอย่างนี้ เพราะเห็นแล้วหนึ่งถ้ามาวันธรรมดามีนาเมษาเนี่ยไม่มีต้นไม้เลย เราจะไม่มีที่ยืนกันเลย ร้อนมากนะครับเราร้อนมาหมดเลยนะครับกันยาก็ไม่เป็นไร การไหว้ครูประจำปีก็เหมือนเรารวมกลุ่มกันเพื่อความสามัคคีนะครับ แล้วก็รวมกลุ่มกันเพื่อรำลึกถึงครูบาอาจารย์เรานะครับ ส่วนการครอบครูขึ้นครู ก็โอเคต้องวันพฤหัสแล้วก็มาข้างขึ้นก็ยิ่งดีนะครับพูดตรงนั้น นั่นตรงนี้คือขอบใจทุกคนที่มีใจร่วมกันนะครับว่าหวังว่าปีนี้ก็เป็นปีเริ่มต้นที่ดีแล้วปีต่อไปน่าจะเป็นรวมตัวได้มากขึ้นนะครับ ทุกทีประมาณร้อยกว่าคนวันนี้ก็เจ็ดสิบกว่าคนน่าจะโอเค พอสมควรปีแรกนะครับ ก็มีอะไรก็ศึกษาอย่าห่างครูนะครับ ห่างครู ห่างครูคือห่างท่าห่างท่าครูนะครับด้วยสำคัญ ห่างครูถ้าใจไม่ห่างมันก็ไม่ห่าง ถ้าครูไม่ผิดพลาดก็ไม่ผิดพลาดนะครับ ถ้าเพี้ยนบ้างต้องมาแก้ไขนะครับ เพื่อดำรงวิชาให้อยู่ต่อไปอย่างมั่นคง เรามั่นใจว่าสายเราเนี่ยชัดเจนที่สุดในอดีตที่ฝึกมาจากครูบาอาจารย์ทั้งหมด ปัจจุบันนี้มันโลกของโซเชียลมันเยอะ ครูบาอาจารย์มีหลากหลาย ซึ่งบางคนไม่ได้เรียนโดยตรงนะครับ มีการตลาดดีก็จะไปไกลโดยการสืบให้เขา หลงได้นะครับ ก็ให้ศึกษาฟังหูไว้หู ให้ฟังสองหูให้ชัดเจน แล้วก็มาวิเคราะห์เอาเพื่อหาข้อมูลถูกต้อง เพื่อสืบทอดสิ่งที่มีให้ดำรงต่อไปในรุ่นต่อไป ครูก็หกสิบห้าย่างหกสิบห้าปีนี้นะครับ อยากให้รุ่นเราเนี่ยเก็บให้มากที่สุด เพราะชีวิตครูเนี่ย สี่สิบปีกว่าปีเนี่ยอยู่ตรงนี้ไม่เคยจบเลยสักที ก็อยากให้เรามาต่อให้จบ
โอเคค่ะหนึ่งสองสาม
อ่ะครับและแล้วงานไหว้ครูวันนี้ก็จบไปแล้วนะครับวันนี้เดี๋ยวผมขอให้พี่ข้างหลังสองคนช่วยปิดคลิปให้ผมหน่อยนะครับ
ครับผม
ครับ โอเคปิดครับ
เฮ้ยมันมันมัน
ไม่ใช่ปีนี้เป็นไงบ้าง
เอาไม่ใช่เหรอ
ทำไมมันสั้นอย่างวะ
ปีนี้เป็นไงบ้างปีนี้เป็นไงบ้างเป็นปีแรกนะ
ทำไมไม่เห็นนะ เป็นปีแรกที่หลังจาก
โควิด
โควิดเนาะโควิด
โควิด เกือบห้าปีนะ
อ่าโควิดสองสามปีมานี้นะครับก็เลยไม่ได้จัดงานไปเนาะ
ใช่เรา
ก็ได้กลับมาอีกรอบหนึ่ง
เราไม่ได้เจอกันเกือบห้าปีป่ะ
ห้าปีครับห้า
ประมาณ
เกือบห้าปี
ห้าปีเลยครับ
ปีนี้เลยแบบโหคนเยอะมากคนเยอะมาก
อบอุ่นครับ
เป็นครั้งแรกที่จัดที่บ้านครูโดยตรง
จากที่บ้านครูด้วยครั้งแรกด้วยครับ
ครั้งแรกด้วยเหรออันนี้อันนี้ครั้งแรกที่นี่เหรอ
ที่จัดที่บ้านครู
ใช่ครับครั้งแรกด้วยครับ ครั้งแรกด้วยแล้วก็พี่วิ่งน้องมากันเยอะครับสนุกดีครับ
หวังว่าปีหน้าผมจะเห็นพี่สองคนไฟกันนะ
<laughs> ไฟนี่คือเป็นพิธีกรไฟ
พิธีกรต่อ
อ๋อเป็นพิธีกรต่อใช่ไหม
พิธีกรต่อ
สายสายพิธีกรอยู่แล้วครับ
นะครับ
พิธีกรสายฮานะครับ
ใช่สายฮา
จับไมค์ก่อนจับไมค์
จับไมค์ก่อนครับ
เอาปิดคลิปยังอ่ะ
โอเคครับ
ครับผมแล้วเจอกันปีหน้าครับ
เอ่อ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ